Elon Musk ทำให้โลกต้องยอมรับว่าตัวเองเป็นคนที่มีความมั่งคั่งที่สุดในโลก การเป็นคนที่มีทรัพย์สินสุดมากกว่า ห้าแสนล้านดอลลาร์ไม่ใช่ความคาดคิดของผู้คนทั่วไป แต่มัสก์ได้ทำได้จริง และเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะเกิดขึ้นเพียงแค่วันเดียว แต่เป็นการเติบโตทีละน้อยของมัสก์ในทางการเงิน และการที่เขาได้เข้าถึงโอกาสในการลงทุนในบริษัทที่มีความสำคัญมากในอนาคตของโลก นิตยสารฟอร์บได้เผยแพร่ดัชนีมหาเศรษฐีล่าสุด ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับมัสก์เมื่อเขาถูกประกาศว่าเป็นคนที่มีทรัพย์สินสุดมากที่สุดในโลก ด้วยมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของเขาเกือบถึง ห้าแสนหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งมาจากการลงทุนในบริษัท Tesla และบริษัทอื่นๆที่เขามีส่วนร่วม แต่เมื่อเราเข้าใจว่าทรัพย์สินของมัสก์มาจากไหนก็จะเห็นว่ามัสก์ไม่ได้มีความมั่งคั่งนี้มาโดยไม่มีเหตุผล แต่เป็นการเติบโตทีละน้อยของเขาในทางการเงิน และการเข้าถึงโอกาสในการลงทุนในบริษัทที่มีความสำคัญมากในอนาคตของโลก ก็คือบริษัท Tesla ซึ่งเป็นบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำของโลก มัสก์เป็นเจ้าของหุ้นอนูมากกว่า สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ Tesla และในปีนี้ราคาหุ้น Tesla มีการเพิ่มขึ้นมากถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้มูลค่าทรัพย์สินของเขาเพิ่มขึ้นอีกกว่า หกพัน ล้านดอลลาร์ และก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เขามีทรัพย์สินสุดมากขึ้นเป็นที่สุดในโลก แต่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เขาจะได้มีความมั่งคั่งนี้ โดยไม่มีการทำงานหรือการเติบโตใดๆ มัสก์ได้เข้ามาอยู่ใน Tesla เมื่อหลายปีก่อน แต่ในปีนี้เขากลับมาอยู่ในแนวหน้า และเป็นศูนย์กลางของบริษัทอีกครั้ง ทำให้นักลงทุนมีความเชื่อมั่นในบริษัทมากขึ้น เมื่อเขาเข้ามาอยู่ใน Tesla อีกครั้งมัสก์ได้เปิดเผยว่าเขาจะลงทุนเพิ่มเติมในหุ้น Tesla มูลค่าประมาณ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ และเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าเขาเชื่อมั่นในตัว Tesla และอนาคตของบริษัทนอกจากนี้มัสก์ยังได้รับการตอบแทนจากคณะกรรมการบริหาร Tesla ที่มีมูลค่า หนึ่งล้านล้านดอลลาร์ และเป้าหมายทางการเงินและการดำเนินงานที่สูงส่งสำหรับ ซี อี โอ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นเพียงแค่ Tesla เท่านั้น มัสก์ยังมีบริษัทอื่นๆที่มีความสำคัญมากในอนาคตของเขา โดยเฉพาะบริษัท เอ็กซ์ เอ ไอ เอ็กซ์ เอ และ SpaceX SpaceX ที่มีการเติบโตในมูลค่ากิจการในปีนี้ ซึ่งเป็นบริษัทที่มีความสำคัญในการพัฒนาอนาคตของโลกในแง่ทางปัญญาประดิษฐ์และการบินอวกาศ ข้อมูลจาก PitchBook บริษัทเทคโนโลยีทางการเงินที่รวบรวมข้อมูลและจัดทำรายงานเกี่ยวกับตลาดเอกชน แสดงให้เห็นว่า เอ็กซ์ เอ ไอ มีมูลค่ากิจการล่าสุดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ และมีความเป็นไปได้ว่าจะเพิ่มขึ้นอีกในอนาคต แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นเพียงแค่มัสก์เท่านั้น ยังมีบุคคลอื่นๆ ที่มีความมั่งคั่งมากๆอีกมากมาย ซึ่งเช่นเดียวกับแลรี่ เอลิสัน ผู้ก่อตั้ง Oracle ที่มีทรัพย์สินสุดประมาณ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ และยังมีอีกหลายบุคคลที่มีความมั่งคั่งมากๆที่อยู่ในรายการดัชนีมหาเศรษฐี เมื่อเราเห็นว่ามัสก์ได้เป็นคนที่มีทรัพย์สินสุดมากที่สุดในโลกจะเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่เมื่อเราเข้าใจว่าทรัพย์สินของเขามาจากไหน และว่าเขามีการเติบโตในการเงินอย่างไร ก็จะเห็นว่าเขาไม่ได้มีความมั่งคั่งนี้ โดยไม่มีเหตุผล แต่เป็นการเติบโตทีละน้อยของเขาในทางการเงิน และการเข้าถึงโอกาสในการลงทุนในบริษัทที่มีความสำคัญมากในอนาคตของโลก เพื่อเพิ่มความเข้าใจของเราในเรื่องนี้ คุณสามารถอ่านข่าวเพิ่มเติมได้จากลิงก์ต่อไปนี้ Elon Musk หลุดตำแหน่ง บุคคลร่ำรวยที่สุดในโลก ให้เจ้าของ หลุยส์วิตตอง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ธีแบงค็อกอินไซต์ ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช เวิลด์ ขีด นิวส์ สแลช หนึ่งศูนย์ศูนย์สามหกสี่หก สแลช กระแสคลั่ง ลาบูบู ดัน หวังหนิง เจ้าของ ออฟมาร์ท รวยกว่า แจ็คมา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ธีแบงค็อกอินไซต์ ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช เวิลด์ ขีด นิวส์ สแลช หนึ่งห้าสี่เจ็ดเจ็ดแปดสี่ สแลช อานิสงส์ตลาดหุ้นเฟื่องฟู สิบสอง อภิมหาเศรษฐีอเมริกันมั่งคั่งขึ้นเกือบ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ธีแบงค็อกอินไซต์ ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช เวิลด์ ขีด นิวส์ สแลช หนึ่งสี่สามสี่เก้าหกสอง สแลช ติดตามข่าวสารและเรื่องราวอื่นๆจากเราได้ที่ เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ธีแบงค็อกอินไซต์ ดอท คอม สแลช เฟซบุ๊ก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะแบงค็อกอินไซต์ X เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช แบงค็อกอินไซต์ Instagram เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท อินสตาแกรม ดอท คอม สแลช ธีแบงค็อกอินไซต์ สแลช YouTube เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช แชนเนล สแลช ยูสเวอร์ ห้า ที เด สอง เอ็กซ์ จี